ในส่วนของปั๊มน้ำนะครับ เราพบว่า มีน้ำหยดนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีน้ำหยด มีคราบน้ำนะครับ เกิดจากซีลโอริงที่เสื่อมสภาพครับ เห็นไหมครับ น้ำซึมออกตรงนี้นะ แล้วก็ซึมออกตรงนี้ด้วย น้ำหยดนะครับ เห็นไหมครับ น้ำหยดมา เดี๋ยวจะแก้เรื่องน้ำหยดนะครับ เคสนี้เราจะเปลี่ยนอะไหล่1ชิ้นนะครับ เปลี่ยน O-ring 4ตัวนะครับ O-ring เราใช้ของใหม่ของแท้ฮิตาชิแบรนด์ทั้งหมดนะครับ อะไหล่1ชิ้น O-ring 4ชิ้นนะครับ 18867ครับ ซ่อมปั๊มน้ำนะครับ อาการน้ำหยด ตอนนี้เปิดปิดครับทำให้ปั๊มตัดต่อนะ ไม่หยดครับ แห้งสนิทนะครับ เรียบร้อย ติดต่อช่างบอสได้ครับ 099 191 5164 099 191 5164 วันนี้ช่างบอสลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ